สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้รอคอยทุกคน ทุกคนเนาะทุกทานเนาะ ที่รอคอยล็อกเงินล้านที่ซาซาลือลือ งวดที่แล้ว แตกบนล่าง ขี่หลังกันมาเลยอยู่ฝั่งเดียว คืออยู่ฝั่งบนมีทั้งบนทั้งล่าง อยู่ฝั่งล่างบ่มี อยู่ฝั่งบนแตกบนแตกล่างพี่น้องเอ้ย มีผู้เรียกร้องไม่ผู้ถามมาอยู่ว่า ปันได้นอปูจิ ปล่อยหลอกเงินล้าน ถึงเวลาแล้วออกอากาศแล้วพี่น้องเอ้ยมาติดตามกันเด้อบานนี้ ผู้ใดบ่ทันหูผู้ใดบ่ทันเห็นผู้ใดบ่ทันติดตามกะ กดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดของดีๆ ที่ปู่ส่งให้ ล็อกเงินล้านล็อกเก่งๆ เขาลบไปสองรอบสามรอบเนาะเขามามาเที่ยวนี้ พอกลับมามาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องแต่ว่าหังอยู่ฝั่งเดียว อยู่ฝั่งบน เลขวิ่งลูดกะ หนึ่งหกกะ ลูดอยู่ฝั่งบนแต่ไปออกหนึ่งหกอยู่ล่างตรงๆพี่น้อง ศูนย์ห้า ก็ไปออกอยู่บนน้ำกันขี่กันอยู่นี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกนี่ ขี่กันอยู่นี่ฟังสร้างล่าง ลูดหาลูดสอง ก็ติดหาอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าหังเป็นแต่ว่าหังมาบน เป็นศูนย์หาบน ลูดกับพิษทางมาอยู่ทางเดียวกัน มีคนเรียกร้องมาเนาะพี่น้องเนาะ ปะไดเนาะปูสิปล่อยมาว่าสัน ปล่อยแล้วปล่อยแล้วบานนี้ เขามาเบิ่งเด้อผู้ใดอยู่ สนใจผู้ใดติดตามก็ได้ผู้ใดจ้องอยู่ก็มา จ้องถ้าจับหาลอตเตอรี่ก็มามาเบิ่งมาเบิ่งเขามาเขามา งวดที่แล้วก็ ทวนทวนอันเก่าก็เนาะพี่น้องเนาะ บนชุดบน วิ่ง หนึ่งวิ่งหกบนพะนะ เป็นล่างซ้ำ ชุดบนวิ่งหนึ่งวิ่งหก จับคู่ ที่จับคู่มาเนาะอันเก่าอันเก่าอันวันที่หนึ่งกรกฎาคมเด้อพี่น้อง จับคู่แปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าอยู่อยู่บนเป็นเป็น อยู่บน เป็นตัวร่องนี่พี่น้องศูนย์ห้าศูนย์ คันเป็นตัวแตกซ้ำ ก็เลยเข่าตัวกลมตัวกลมนี่มากลมที่หลังดอกนี่ เป็นตัวร่องแต่ก่อนเป็นตัวร่อง ศูนย์ห้า หนึ่งหก หนึ่งหกนี่เป็นตัวกลมบน ไปอยู่ล่างก็ มาออกมันอยู่ฝั่งเดียวไหมพี่น้อง หนึ่งหก สองเจ็ดสามแปด สี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่ง กลุ่มล่างกะอย่างละเก้าฟังละเก้าคู่เด้อพี่น้องเด้อ กลุ่มล่างกะ วิ่งหาวิ่งสองลูด จับคู่ก็มีสี่หนึ่ง ห้าสอง หกสาม เจ็ดสี่แปดห้าเก้าหกศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด สองเก้า ทั้งล่างหลุดพี่น้องฟังล่างฟัง เก้าคู่ล่าง มีเสียงอีก งัดเล็กงัดแบบน้ำเลยเป้งปังปังปังนี่แหละพี่น้องเด้อคือว่าสร้างกำลัง งัดแบบ สร้างพระใหญ่เสียงกับว่านั่นปานใดดอกมันเสียงกะ บ่รบกวนทั้งเสียงเพลงเสียงหยังดอกเสียงดังซื่อๆคือว่าวัดปู่กำลังสร้างพระใหญ่ พระองค์ปฐมใหญ่ สูงใหญ่บ่ทันได้ นั่นดอกเดี๋ยวให้งามๆก่อนปู่จังสิถ่ายส่ง ลงในคลิปให้เบิ่งเด้อ ส่งลงในวิวให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ พระท่านเบิ่งเบิ่งรอบวัดรอบว่ารอบโบสถ์วิหารไปก่อน พระใหญ่ก็มีแน่ปิดไปแน่มีตะโค้งจึก็เลยบ่ทันเป็นตะเบิ่งบ่ทันเป็นตะส้มปานใด บ่ทันหาส้มปานใดนะเอ้า บ่หลายใหญ่ห้างมามาแล้วเด้อบัดนี้ปล่อยแล้ว สุดเก่งๆที่รอคอยล็อกเงินล้าน มาแล้วมาแล้ว ก็มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดรอคอยก็ได้ เสียงเป่งปังเป่งปังกับเสียงเพิ่นงัดแบบแล้วพี่น้อง งัดแบบเล็ก งัดแบบเทพื้นเพิ่น ดังแน่จักหน่อย อย่ารำคาญกันเด้อ เอาบนล่าง เอาชุดบนกันนะพี่น้องเนาะชุดบนกัน ชุดบน ชุดบน บน บน มาคล้ายๆกันได้พี่น้องมาคือ มาตกเหยียบแม่นตกเก้าผลเป็นตกเก้ามาดิ หนึ่งหก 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 สองเจ็ด สองเจ็ด ยับขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง สามแปด สามแปด สี่เก้า สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสอง ผู้คุณยันตามาตัวเก่ามันคือจัง มารูปเก่าแปดสาม แปดสาม พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเก่าตัวใหม่ก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ เก้าสี่ เบิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวจังสิสรุปให้เบิ่งได้อดเอา ถ้าได้สรุปวิ่ง วิ่ง สี่ เก้า สี่กับเก้า ลูด ถ้าสรุปพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ เอาไปหมดทุกทางก่อนจังสรุปเทียเดียวเลย อันนี้ล่างมานี่ล่าง ล่าง สองเจ็ด สองเจ็ด สามแปดเลขมาคล้ายๆกันเด้อพี่น้องเด้อ กลับกัน ไปกลับกันดิเลขเป็น ตัวเดียวกันพร้อมพอดีพี่น้อง กลับกันมาซื่อ สองเจ็ด สามแปด สามแปดพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นเลขตัวเดียวกัน ระวังบนกับล่างนี่ สามแปดสี่เก้า แยกกันบ่ออกเลยสี่เก้า เป็นเลขตัวเดียวกัน อันแตกนี่ก็แตกทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเราเบิ่งโลด เป็นเลขตัวเดียวกันปานนี่ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ หกหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดสอง แคบเขาแคบออกไม่เขียนก็ได้แปดสาม แปดสาม เก้าสี่ เก้าสี่ศูนย์ห้า เป็นเลขตัวเดียวกันพี่น้อง ว่าจังไหนพี่น้องคิดจังไหนบัดนี้ วิ่ง วิ่ง พี่น้องคิดจังไหนพี่น้องว่าจังไหนวิ่ง สี่เก้าอัน อันนี้วิ่งเก้าสี่ ว่าจังไหนพี่น้องว่าจังไหน เลขมาตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจังไหน วิ่ง เก้าสี่ เด่นเก้าทั้งนี้เด่นเก้า เอาล่างกัน ล่องสี่ อันนี้ ตัวล่อง ห้าศูนย์นี่ก็ตัวฟันล่องพี่น้องฟันล่อง ฟันล่อง ฟันเด่นเลยพี่น้องเด้อฟันเด่นเลยบาดนี้ เดี๋ยวเบิ่งอีกจักโตก่อน ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ อยากเบิ่งของดี ผู้ศึกษาก่อนใจเย็นๆที่แล้วออกอีหยังวะ ที่แล้วออก ศูนย์ห้าเนาะ หกศูนย์ห้าห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์ สอง สาม ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ฟัน ฟันล่างให้ก้อนนี้กัน ยันแต่ตัวเก่ามาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ เสียงกันเนาะ ไผว่าตัวเก่าสีมากับตัวนี้แหละพี่น้อง นี่ ห้าศูนย์นี่แหละคันว่าตัวเก่า แต่ว่าปูฟันตัวนี้ บาดนี้ฟัง ฟังบนบาดนี้ ฟังบนวิ่งลูดสี่ลูดเก้าฟันสี่นี่บน บนฟันสี่มันมาตัวนี้ได้ลาง ล่องเก่า สองตัว กลมเด่นกับฟันเก่าสี่เก้าบาทนี่ ตัวนี้ก็ ล่องมาซะ เป็นตัวล่อง ตัวนี้ก็มาเป็นตัวล่อง มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องว่าหลวงว่าหลายยังดอก ที่นั่นมาเนาะ ขันตัวซ้ำร่องตัวที่ฟันอีกตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ มันตัว ตัวไก่เคียงบ่มีมีบ่ตัวที่ฟันได้ ตัวที่ฟันได้ไก่เคียง บ่มีดอกพี่น้องมีซ้ำนี่ละ อันนี้ก็รูดคือกัน สี่เก้าเก้าสี่นี่ คู่ฟันล้านพี่น้อง เข้าให้ได้เด้อพี่น้องเด้อยันตาตันยันตาอันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สี่เก้าเก้าสี่นี่ สี่เก้าเก้าสี่นี่ ยันตาเต็มตาอันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หาศูนย์บ่นี่ ยังยืนอยู่ เลขหากับเลขศูนย์ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ จัด ให้นักกันมัก เที่ยวนี่ มักส่วนตัวปูคุณกับสองคู่นี่ละ สี่เก้าห้าศูนย์นี่ละ มันโยบนโยลางฟันบนลางไปเลยเฮา บ่ต้องไปเกียงทางใดบนลางอย่างเดียว สองคู่นี่ อ้าวมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อล็อกเงินล้านทบทวนให้ฟังมานี่ ของวันที่สิบหกกรกฎาคม ที่พี่น้องรอคอยกันเนาะล็อกเงินล้าน มาแล้ว สายแล้ว <clears throat> บน จับคู่เลย บนวิ่งกัน วิ่ง สี่ กับเก้าลูด สี่ลูดเก้ากลม คือว่าเด่นสี่ข้างบนเด่นสี่ จับคู่ก็มีหนึ่งหก สองเจ็ดสามแปด สี่เก้า กลมเลยสี่เก้า ห้าศูนย์ล่องเด่น ห้าศูนย์ล่องเด่น แต่ว่าแปลกอยู่หม้องหนึ่งสังเกตเด้อ ล่างมีทั้งศูนย์ห้ามันว่าหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดคู่เก้าคู่ล่างมีศูนย์ห้า บนมีห้าศูนย์ตัวเดียวสังเกตเด้อพี่น้องเด้อ ห้าศูนย์นี่เป็นร่อง ฟันร่องไปเลยห้าศูนย์บน กับหกหนึ่ง เจ็ดสองแปดสามเก้าสี่เก้าสี่กับฟันร่องไว้บน สุดบนสุดล่างพี่น้องบ้านนี่ วิ่งเก้าวิ่งสี่ กลมเก้า ล่องสี่ ลูด จับคู่กับเกตสอง สามแปดสี่เก้า สี่เก้านี่มาล่องพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ก็มาล่องฟังผลฟังพี่ สองคู่นี่ แต่ว่าห้าศูนย์นี่มีอยู่ฟังบนมี มีอยู่คู่เดียว นารุ่นนักเลย สี่เก้ากะล่องห้าศูนย์กะล่อง หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสาม เก้าสี่นี่กลมเด่นเลย ศูนย์ห้ากะมากัน เอาละพี่น้องเห็นแล้วไปเบิ่งนะพี่น้องได้แคปหน้าจอเสียงรบกวนก็มาหลายแล้วเสียง เครื่องยนต์เรือยนต์ก็ดังขึ้นมาแล้ว พี่น้องสิรำคาญขอสรุปเพียงซ้ำนี้ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดี